โอเคมาเดี๋ยวผมจะพูดถึงหัวข้อของการเสริมพลัง เนื่องจากมีคนขอเข้ามา เดี๋ยวไปดูตรงเวิร์กช็อปก่อนเลยอ่ะเสริมพลัง เนี่ยตอนนี้ผมอัพคลิปช้ามากหมายถึงว่าแบบเพิ่งอัดคลิปอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ดาบคู่ สิ่งที่เราต้องอัพก็คือมันจะมีสอง op เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่ต้องนะสมมติว่าเรามี rune สีก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแต่เรายังไม่ต้องไปสนใจก่อน เราดูตรงเลเวลสามก่อนเนี่ยมันจะมีสอง op ใช่ปะเนี่ยเพิ่มค่าสมาธิสามร้อยเพิ่มค่าสมาธิสามร้อย ช่วงแรกให้เราเลือกสมมติว่า damage เรายังไม่ถึงแล้วลงดันอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องเจอดันอะไรบ้างวะเดี๋ยวดูกัน ดันต่อไปก็จะเป็นดูอิด สมมติว่า damage เรายังไม่ถึงอ่ะเรามองว่าเรายังไม่ถึง damage เราอ่ะ ให้เราอัพ อ๋อต้องบอกไงดีวะ คืออ่ะสมมติเราตีตัวเนี้ยอนาคตใช่ปะเราจะตีตัวเนี้ยดูอิดเนี่ย ถามว่าเราจะเลือกชิ้นไหนก่อนนะเนี่ยสามชิ้นเนี่ย อ่าประเด็นประเด็นอยู่ตรงนี้เลยการเสริมพลังเนี่ย คุณจะเลือกชิ้นไหน สมมุติว่าคุณจะเลือกดาบ อ่าคุณจะเอาค่านี่ ค่า damage cri หกเปอร์เซ็นต์คุณก็เลือกดาบ ถ้าคุณเลือกดาบมาให้คุณอัพตรงนี้ เอฟเฟกต์ความชำนาญพิเศษ สองจุดสี่ ให้คุณอัพตรงนี้ด้วย ให้คุณอัพตรงนี้นะถ้าคุณเลือกดาบ ถ้าคุณเลือก เข็มขัด เข็มขัดคุณจะเอาเซ็ตชุดใช่ปะล่ะ อ่าทีเนี้ยให้คุณเลือกอันนี้เหมือนกัน เลือกอันนี้เลย กดอัพอัพอันนี้นะ สมมุติว่าถ้าคุณเลือกโล่ เข็มขัดอันเนี้ยอะไรอันไหนเข็มขัดกันแน่วะเออเข็มขัดทั้งทั้งสองเลยนะวะอ่ะโอเค อันนี้สมมุติว่าคุณเลือกอันนี้เนี่ยโล่เขียว ดูอิดนะต่อไปอนาคตคุณจะเลือกอันเนี้ย เนี่ยมันจะได้ค่าประหยัดพลังงานทีเนี้ย ให้คุณเลือกอันนี้ บวกเสริมเข้าไปผมเชื่อเลยว่าติดติดบ่อยแน่นอนชัวร์ๆอันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้ ห้าจุดสอง ติดแน่นอน อย่างน้อยสิบวิคุณต้องติดสักครั้งหนึ่งอ่ะอันเนี้ย ในการล่า skill อ่ะถ้าคุณเลือกโล่ให้คุณเลือกอันนี้ ถ้าคุณเลือกดาบหรือ หรือเข็มขัดอันนี้ให้คุณเลือกความชำนาญพิเศษอันนี้คือ ชิ้นแรกนะพูดถึงชิ้นแรกนะอันนี้ดาบนะโอเคจบดาบ อันไหนต่ออันนี้ก่อนก็ได้อ่าตรงนี้ก่อนสุดท้ายเราก็ต้องอัพอยู่ดีอ่ะเนี่ย รอบนี้มันไม่เกี่ยวว่าเราจะเป็น เป็นอะไรเป็น damage หรือเป็นแท้งอ่ะแต่รอบนี้เราต้องอัพอยู่ดี ทำไมเราต้องอัพเราจะเอาค่าตรงนี้ไงเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยนี่เวลสามนะเวลสามมีสอง op สองอันอันนี้ไม่เกี่ยวเวลสี่โอเคสมมติเราเล่น cooldown มา ให้เราเลือก cooldown ไปเลยอ่าเหมือน cooldown คุณยังไม่ถึง cooldown ของคุณยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่า อีกจุดของคุณอ่ะอ่าจุดของคุณอยู่ไหนวะอันนี้ สมมติว่าคุณดันไม่ถึงสิบเก้า คุณขาดอีกนิดอีกหน่อยเนี่ยอะไรอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ต้องดันทีนี้คุณลองคำนวณดู ว่าคุณต้องอัพมันกี่ชิ้นที่เป็น cooldown เสื้อ อันนี้มีมี cooldown ด้วย เสื้อกางเกง มี cooldown หรือเปล่าอ่ากางเกงไม่มี cooldown ทีเนี้ย ให้คุณเลือก สมมติคุณเล่นเล่น cooldown คุณก็เลือกลด cooldown ไปเลย อันนี้ นี่ ส่วนอัตราค่าหลบหลีก ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีผลกับ มันไม่ค่อยมีผลกับการตีบอสอะเนี่ยค่าหลบหลีกมันไม่จำเป็นเลยอะอันนี้ผมพูดถึง พี วี อี นะ คือเราเน้น พี วี อี ดีกว่า ก่อนเราจะไปเน้น พี วี พี เพราะ พี วี พี มันน้อยมากอะบทบาทในการไปเล่น พี วี พี มันน้อยมาก ก็จะไปเล่น ให้เราเลือก สรรพสิ่งหรือเสียงพ้องหรือ cooldown สามอย่างเนี้ย อ่ะสามอย่างเนี้ยให้คุณเลือกเลย สมมติคุณอยากไปทางสรรพสิ่ง ให้คุณเลือกสรรพสิ่งไว้ก่อน คุณไม่ต้องซีเรียสว่าคุณเลือกอะไรพลาดไป ให้คุณเลือกไว้ก่อนอ่ะสมมติคุณเลือกสรรพสิ่งคุณเลือกสรรพสิ่ง คุณเล่น cooldown คุณก็เลือก cooldown เพราะว่าชิ้นเมื่อก่อนก่อนนั้นเนี่ยคุณเล่น cooldown มาแล้วอ่ะคุณก็เลือก cooldown ไป อย่างเงี้ย มันก็เสริมกัน แต่ถ้าคุณไม่ได้เล่น cooldown กรณีที่คุณไม่เล่น cooldown ให้คุณเลือกค่าชำนาญพิเศษ แต่แล้วพอพอถึงตอนที่เราเลือกเสื้อต่อ ให้เราเลือกสรรพสิ่ง ถ้าคุณไม่ได้เล่น cooldown นะ ให้คุณเลือกอย่างนี้ อ่า ถ้าไม่เล่น cooldown เรื่องนี้ หรือจะเล่นเสียงพ้องสมมุติว่าคุณเน้นเสียงพ้องมาเยอะมาก อ่ะคุณเล่นเสียงพ้องก็ไม่แปลก แต่ผมแนะนำให้เลือกสรรพสิ่ง ถ้าคุณไม่เล่น cooldown มีสองอย่างนี้ให้คุณเลือก อ่า ต่อไป เป็นกางเกง กางเกงก็จะมีสรรพสิ่ง กับค่าความชำนาญพิเศษ อ่า สรรพสิ่งคุณไม่พอคุณเลือกสรรพสิ่ง ถ้าคุณเล่น cooldown มาเลยนะ คุณเลือก cooldown มาเยอะเลย ให้คุณเลือกค่าชำนาญพิเศษ ไม่ต้องเลือกสรรพสิ่ง เนี่ย มันมีคุณเลือกสองอย่างอยู่แล้ว อันนี้อยู่ที่เราเน้น คือจริงๆอ่ะ มันจะบิ้วง่ายมาก ถ้าชุดคุณขาดอะไรสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ย เหมือนเหมือนอย่างเงี้ย อ่า เหมือนเงี้ย คุณขาดจะถึงสิบเก้าละ อ่า คุณก็เลือก cooldown คุณขาดนี้ก็จะถึงสิบเอ็ดละ ถึงสิบเอ็ดจุดสี่ละ คุณก็เลือกสรรพสิ่งนะไอ้เงี้ยมันจะบิ้วง่าย แต่ถ้าคุณไม่ถึง ให้คุณบิ้วเผื่ออนาคตของคุณเอง สมมติว่าคุณอนาคตคุณอยากเล่นสรรพสิ่งสองสามจุดอะไรเงี้ย อ่า ก็ให้คุณเลือกสรรพสิ่งไว้ก่อน แต่คุณก็ไม่ต้องซีเรียสว่าถ้าคุณเลือกไว้แล้วอนาคตคุณจะเปลี่ยน เพราะว่าสุดท้ายแล้ว rune พวกเนี้ย ราคามันจะลดลง ราคามันลดลงอยู่แล้ว เนี่ยอนาคตเนี่ยคุณก็อัพมันได้สบายอยู่แล้ว แต่รอบเนี้ยเราต้องอัพมันด้วย แต่ผมยังไม่ได้อัพเพราะมันไม่มีงบที่จะไปทำมัน โอเคเอาประมาณนี้ แต่รอบเนี้ยเราต้องอัพ โอเค จบตรงนี้พอ อ่า ต่อไปเป็น เกาะไหล่เกาะไหล่นี้ต้องอัพชัวร์ๆแน่นอน คุณไม่ต้องรออะไรเลย ของพวกนี้อัพหมดเลยสามชิ้นเนี่ย อ่า มาดูว่าเราจะอัพอะไรบ้าง เกาะไหล่เราจะอัพความชำนาญพิเศษ มาก่อนเลยอันดับแรกความชำนาญพิเศษ โอเค เลือกอันนี้นะ อันนี้แล้วแต่ถ้าใครแบบว่าไม่อยากเลือกอันนี้ก็เลือกอันนี้ได้ อ่าแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ แต่ผมแนะนำให้อันนี้ความชำนาญพิเศษจะเพิ่ม damage crit ของเรา ต่อไปมาดู ปลอกแขน ปลอกแขนถ้าคุณเล่นสรรพสิ่งให้คุณเลือกอ๋อไม่ใช่สิอย่างนี้มันต้องอีกแบบหนึ่ง บอกไงเดีย อ่าถ้าคุณเล่น cooldown เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณเล่น cooldown เอาอย่างนี้เลยนะ เล่น cooldown ไม่ต้องเลือก cooldown งงไหม <laughs> เล่น cooldown ให้คุณเลือกเอฟเฟกต์โบนัสความเร็วโจมตี หนึ่งจุดสอง ให้คุณเลือกอันนี้ แถม มันจะช่วยคุณให้คุณสามารถไล่ skill เร็วด้วย แล้วก็มันจะสอดคล้องกับการที่คุณเล่น skill สมมติคุณเล่นมีดวิญญาณอ่าถ้าคุณเล่นมีดวิญญาณคุณเลือกอันเนี้ยคุ้มอยู่แล้วคุ้มกว่าคนที่เล่นมีด อะไรวะโจมตีรัวถ้าคุณเล่นมีดวิญญาณเพราะว่าเดิมการใช้ skill มีดวิญญาณ จะทำให้เกิด buff เพิ่มความเร็วโจมตี ตรงเนี้ยมันจะขึ้นตรงเนี้ยอ่ามันจะมีขึ้นอยู่ การเราการที่เราใช้ skill เนี้ยหนึ่งครั้งอ่ะมันจะขึ้น buff ตรงนี้แล้วเราเอานี้ก็ไปเสริมเป็น หนึ่งจุดสอง นี่ประเด็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าคุณเล่น cooldown คุณจะไล่เร็วขึ้นอีกแล้วก็ skill cooldown ก็จะมาไวขึ้นด้วย <coughs> เป็น หนึ่งจุดสอง ให้เลือกอยู่ตรงนี้ให้เลือกตรงนี้นะเพราะว่า มันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็มันดีด้วยเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์เลย หนึ่งจุดสอง เลยให้เลือกอันนี้ โคตรดี อันนี้เราผ่านอย่างว่าเมื่อกี้อ่าเราผ่านแล้วนี้อ่ามาดูรองเท้า รองเท้าให้เราเลือกตามสะดวก อันนี้ตามสะดวกเลยเพราะว่าผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผมเลือกความเร็วไปเพราะว่ามันมันไม่ได้จากตรงอื่นแล้วไง เหตุผลที่ผมเลือกความเร็วนะ เพราะมันไม่ได้จากตรงอื่น มันไม่ได้จากชุดจากอะไรแล้วไงมันได้จากเนี้ยเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่ ผมจะได้จากรองเท้า เนี่ยแค่นี้เลย พวกเนี้ยพวกที่มันเพิ่มความเร็วให้เราคือมาจาก ulti อะไรพวกเนี้ย แต่อันนี้ เราได้มาเลยถามแบบว่าชัวร์ๆเลยอ่ะไม่ต้องรออะไรเลยเนี่ยมาดูกันว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่ อันนี้ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้อัพหรอกนะเนี่ยแต่เห็นมีคนมีคนขอเข้ามาผมก็เลยต้องรีบอัพมันเพื่อจะดูว่ามันคืออะไรกันแน่ มันเพิ่มอะไรแล้วให้เรากันแน่อะไรเงี้ยความเร็วอะไรกันแน่อ่ะเราดูพูดวนชิบหายเลยตอนเนี้ยอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นค่าเร่งรีบอะนะแต่มันไม่ใช่มันคือความเร็วโดยเฉพาะเลยความเร็วก็คือความเร็ววิ่งอ่ะอัพอันนี้ไปเราจะได้มาสามสิบสอง อ่ะเลือกกันเลยนะนี้ผมลองให้แล้วผมจะลองให้แล้วเป็นหนูให้โอเคว่าเราจะเลือกอันนี้หรือเปล่า แล้วแต่มันมีข้อดีข้อเสียด้วยอันนี้ อ่าถ้าคุณเล่นสรรพสิ่งก็เลือกสรรพสิ่ง เล่น cooldown เลือก cooldown แค่นี้เลยอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไรเลยอันนี้ โอเคที่เหลือก็คือ ผมมองว่าที่ทุกคนกำลังงงๆอยู่นะสับสนอยู่ก็คือความเร็วตรงนี้แหละว่าเราจะเลือกมาดีไหมเพราะมันเป็น แปดจุดศูนย์ เลยนะความเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ผมเข้าใจทุกคนนะว่ามันสับสนตรงนี้แหละ แต่มันก็มีข้อดีว่าสมมุติเราเลือกอันนี้ เราเป็นระยะประชิด สมมุติเราพลิ้วอ่ะแบบว่าเราเรามีความเร็วมากขึ้นอะไรเราเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น เราจะหลบ skill ได้ไว การเคลื่อนที่ของเราแบบใช้เวลาไม่นานในการเคลื่อนที่หลบ skill เราจะสามารถโจมตีบอสได้เร็วขึ้น ก็คือเราหลบเร็วอ่ะเราหลบได้เร็วอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะพึ่ง skill นี้ใช่ปะตอนเราหลบแบบไวๆอะไรเงี้ย skill พุ่งอะไรเงี้ยเพิ่มความเร็วเราแล้วก็ skill วิ่งก็เพิ่มความเร็วเราเหมือนกัน แต่ประเด็นนี้ก็คือ กรณีที่เราไม่มี skill วิ่งอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันก็มี skill ตรงนี้มาทดแทนให้เรา ในการหลบ skill ที่ไวขึ้น อ่าเหมือนเงี้ยเหมือนคุณเล่นในนี้ดีกว่ายกตัวอย่างดันบุกถล่มแล้วกัน อ่าคุณเล่นบุกถล่ม อ่าอันนี้เลยเฟดเลยเอาเฟดเลยแล้วกันเฟด อ่าคุณเล่นบุกถล่มเฟด แต่คุณเล่นโหมดท้าทาย โหมดท้าทายคุณต้องเก็บลูกแก้วลูกแก้วก็คือเก็บลูกแก้วได้แล้วคุณก็ต้องหลบ skill skill ใหญ่ๆของบอสใช่ปะอ่าเนี่ยสมมติใครยังไม่ลงนะผมอธิบายถึงว่าการอมลูกแก้วไว้ลูกแก้วสีเขียว แล้วต้องหลบทุก skill ถ้าคุณโดน skill คุณจะตายหมู่ตายหมดเลยเนี่ยถ้าคุณได้ความเร็วตรงนี้มาช่วยอ่ะ ให้คุณ ไปเป็นคุณอมลูกแก้วแล้วก็หลบ skill ให้เขา เนี่ยมันมีข้อดีอยู่ ก็คือมันใช้หลบ skill อ่ะอันเนี้ยใช้หลบ skill เยอะมากแล้วก็สองก็คือใช้ พี วี พี ได้ด้วย คุณวิ่งเร็วแล้วก็ไล่ตีตัวโจมตีไกลได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็เถอะสมมติว่าเขา เขาเลือกอันนี้มาสมมติอ่ะตัวตีไกลใช่ปะเขาเลือกอันนี้มา ความเร็วเคลื่อนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เราไม่ได้เลือกมาอ่าแต่เราไม่ได้เลือกมา เดิมคุณก็เข้าหาเขายากอยู่แล้วอ่ะคุณได้แค่ blink อ่าส่วนใหญ่ พี วี พี เขาไม่ค่อยเอา skill วิ่งกันไปเราแค่แค่ blink เข้าไป หรือไม่ก็ใช้ skill นี้พุ่งเข้าไป แต่เขาก็ยังเดหลบอยู่ดี ถามว่าคุณจะวิ่งทันเขาหรือเปล่าในเมื่อเขามีบวก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วย อันนี้กรณีของ พี วี พี อ่าแล้วแต่นี้แล้วแต่ว่าจะเลือกหรือไม่ แต่ในทาง พี วี อี มันก็ยังรู้สึกว่าจำเป็น ส่วนหนึ่งไม่ได้จำเป็นมากหรอกแต่ผมก็มองว่ามันหาจากที่อื่นไม่ได้อะอันเนี้ย ในระหว่างที่ cooldown กับสรรพสิ่งคุณหาจากชุดจาก อะไรอ่ะเขาเรียกแล้วนะมณีได้อ่ะอย่างนี้ดีกว่า แต่อันเนี้ยคุณหาจากไหนไม่ได้ที่มันให้แบบนี้เลยเฉยๆเลยแบบว่าถาวรอ่ะเรียกได้ว่าถาวรเลย อ่ามันหาไม่ได้ อ่านี่ก็พิจารณาเอาอีกทีหนึ่ง อ่านี่จะเลือกยากนิดนึงผมว่าทุกคนน่าจะสับสนชิ้นนี้แหละ โอเคประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่คุณไม่ต้องกลัวก็คือสมมุติว่าคุณอัพอันนี้ไป แล้วอนาคตคุณจะไปใช้โล่เขียว อ่ามาดูดาบก่อนคุณจะใช้โล่เขียวใช่ปะ ถล่มโล่เขียวอยู่ในเอ่ย อันนี้คุณใช้โล่เขียวใช่ปะ แล้วคุณอยากเปลี่ยนมาใช้เนี่ย คือคุณไม่ต้องกลัวเสียดายอะไรเลย เพราะว่าอนาคตมันจะลดราคาอยู่แล้ว นี่ นี่ คือมันลดเหลือแค่นี้แล้วตอนเนี้ย ถามว่าอนาคตมันจะเหลือเท่าไหร่ อนาคตมันจะเหลือเท่าไหร่ อ่าคุณมาดูรูนเก่าก่อน อ่ามันเหลือหลักร้อยละ คุณเชื่อปะว่าพวกเนี้ย เหลือหลักร้อยหมดอะ เหลือแบบหลักสองสามร้อยอะ รอดูเลย คือรอเลยกว่ากว่าบอสตัวอื่นจะมา เนี่ย กว่าบอสตัวใหม่ๆจะมาเรื่อยๆเนี่ย พวกแมงมุมอะไรมันลดราคาอยู่แล้ว คุณค่อยอัพตอนนั้นก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้เสียหาย คุณไม่ต้องซีเรียสเลยคุณอัพผิดแค่นี้ดีกว่า โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะเสริมเรื่องอันนี้เข้าไปในคลิปของเสริมพลังนะ พูดถึงเรื่อง macro นิดนึง พอดีมีคนขอเข้ามาด้วยว่ามาเซต macro ของ ของ skill เซตยังไง อ่า มาดูกัน อ่า skill แรก อ่า skill แรกเลย เอาเป็นมีดวิญญาณก่อนนะ มีดวิญญาณก่อนนะ ให้เรา เลือก skill แรกให้เป็น เอฟเฟกต์สถานะศิลา เพราะว่าตอนเราใช้ศิลา เราจะได้ใช้ skill แรกก่อน ก็คือเราต้อง combo เองอะ่ะ ก็คือใช้ skill แรกก่อน มันจะกดติด สมมุติว่าถ้าเราเอา skill สามขึ้นก่อนอ่ะ มันจะกด skill แรกไม่ติดตอนเราเปิดศิลา อ่า ให้เราใช้ skill แรกขึ้นก่อน ให้เป็นสถานะศิลา เสร็จแล้ว อันต่อไปให้คุณเลือกเกรี้ยวกราดให้เป็นจุดอ่อน ประมาณนี้ อ่า เรียงลำดับความสำคัญละตอนนี้ ต่อไป skill ที่สองก็จะเป็นมีดวิญญาณ ให้เลือกเป็นไล่โดยตรง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไงเอ่ย กลายเป็นจู่โจมไล่โดยตรง skill แรก มีแค่นี้เลย เลือกเป็นไล่โดยตรง skill แรก อ่า แค่นี้ไม่มีอะไรเลย ของ ไอ้นี่ของอะไรวะ มีวิญญาณ โอเค พี วี พี นะ กูใช้นี้ไป พี วี พี ได้เลย อ่า อันที่สอง เป็นโจมตีรัว อ่า ดูโจมตีรัวดีกว่า โจมตีรัวก็จะเป็น ไหนวะ หาก่อน โอเค โจมตีรัวให้เราเซต ศิลาเหมือนเดิม เซต skill แรกสำหรับศิลาก่อนเลย ทุกครั้ง อ่า แค่นี้ แล้วก็ให้เลือกเกรี้ยวกราด เป็นจุดอ่อน ตามด้วย skill หนึ่งไล่โดยตรง แค่นี้เลย skill สองไม่ต้องใส่ไป มันจะมีผลต่อการ adapt skill ตรงเนี้ย ก็คือมันทำให้เราไล่ได้แบบ ผิดพลาดอ่ะ มันมีโอกาสที่จะทำให้เราไล่ผิดพลาดอ่ะ เราไม่ต้องใส่เข้าไป ให้เราใช้แค่นี้พอ แล้วเราไปคุม skill สองเอา นี่ เรากด skill หนึ่งใช่ปะแล้วก็ มันก็จะคุม skill สามสมมติเราไล่ขึ้นไปจนถึงสีแดง skill สามก็จะใช้งาน ประมาณนี้เลย แล้วเราก็ใช้ skill สองเอาตรงนี้ อ่า แล้วไล่ถึงตรงนี้ skill สาม skill สองตรงนี้ใช้เองเลย skill สองไม่ต้องเซตไปในนี้ มันไม่ได้ดี เพราะผมลองละ ผมลองมาแล้วลองมาทุกจุดแล้ว ที่มันบอกว่าเรือนรูเล็ต ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ในตำแหน่งทุกตำแหน่งอ่ะผมลองมาแล้ว มันไม่ได้ดีสักตำแหน่งเลย คือใครมีความสามารถพอที่จะตั้งมันได้นะ แบบว่าแม่นยำอะไรเงี้ย ก็ลองดูเพราะว่าผมทำไม่ได้เหมือนกันรู้ทำไม อ่ะโอเค ประมาณนี้เรื่องของการ set macro ไม่มีอะไรละ โอเค ขอบคุณมากครับผม บุยบุยฮะ แล้วเจอกันในคลิปหรือในดันเชิญมาเด้อ add เพื่อนมาก่อน อย่าลืมเด็ดขาด บุยบุยครับผม